สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ หน่องแวะมาอัปเดตเรื่องราวของชีวิตในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้หน่องก็มาไทยได้หนึ่งเดือนเศษๆแล้วค่ะ ก็ plan ของหน่องก็อยู่ยาวเลยนะคะ ประมาณครึ่งปีนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะหน่องก็เอ่อเรียกว่า plan ชีวิตนะ เปลี่ยนอาชีพแล้วก็จะไม่ได้ไปทำขนมขายแล้วนะคะ ก็อาจจะทำบ้างเล็กน้อยหรือจังหวะที่เราคิดถึงหรือเราอยากกินขนมไทยๆเนาะช่วงนี้หน่องก็เข้ามาเรียนนะคะ มาศึกษาเรื่องราวของการแต่งหน้าถาวรนะคะ โดยหน่องเรียนอยู่สองที่นะคะ สถาบันในอเมริกานะคะที่หนึ่งแล้วก็ที่ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนว่าที่ไหน เอาไว้เดี๋ยวเรียนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วหน่องจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบเผื่อใครอยากจะมาในทางนี้ อยากจะเข้ามาสู่เส้นทางนี้หรือเอ่อสายอาชีพนี้นะคะก็ด้วยเหตุผลเนี่ยหลักๆก็มีหลายๆอย่างนะคะ เรื่องสุขภาพของน้องเองนะคะ ที่เราเนี่ยพออายุเยอะแล้วเราก็ไม่ไม่ค่อยไหวแล้วอะกับการทำขนมดึกดื่นนะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอยู่ยันสว่างมันก็ก็มองหาอาชีพนะที่ที่เราชอบแล้วก็เอ่อเหมาะสมกับเรานะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาดราม่านะคะของคนไทยกันเองที่ที่อยู่ในอเมริกานะคะ อันเนี้ยคนที่เขาว่าหน่องไว้เนี่ยเขาต้องรู้ถ้าเขาแวะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะคำพูดที่มันยังก้องอยู่ในหูอยู่ในหัวอยู่ใน ความทรงจำของหน่องนะ มันจะมีประโยคนึงที่เขาเขาใช้คำว่า หน่องอะนะคะ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเป็นแค่อีแม่บ้านทำกับข้าวขายนะคะ ประโยคนี้ใครพูดไว้เนี่ยเชื่อว่าเขาเขาต้องเข้ามาตามดูอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขามีปัญหานะ มีปัญหาทางสุขภาพจิตคิดว่านะ อันนี้อันเนี้ยหน่องหน่องคิดว่า ก็เป็นแรงผลักดันของเราอย่างหนึ่ง คือ คือเราอะเหมือนเหมือนเจอสิ่งแบบเนี้ย เรารู้สึกว่ามันมันกลายเป็นว่า ไม่ใช่ว่าจะไปทำตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไปต่อต้านหรือไปเอ่อต่อสู้กับคำพูดเขานะ แต่เราก็หันกลับมามองตัวเองว่าเออทำไมเขาถึงว่าเราแบบนี้ ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้นะคะ ซึ่งประโยคนี้เขาเขาเรียกว่า มันจี๊ดใจอ่ะ หน่องก็เลยคิดว่าโอเควะ เราชอบอะไร หน่องอะคิดหลายอย่างเลย จะเป็นเสริมสวยซาลอน ทำผมใดๆต่างๆ จนสุดท้ายแล้วก็มาลงที่เรื่องการแต่งหน้าถาวรนะคะ สักคิ้ว สักปากต่อขนตาเนี่ย หน่องก็คือตอนนี้กำลังตั้งใจเรียนอยู่นะคะ เดี๋ยวจบเมื่อไหร่แล้วเราก็มาอัปเดต แล้วก็มาโชว์ผลงานต่างๆ แล้วก็มาพูดคุยแนะนำกันนะ เผื่อเพื่อนๆในอเมริกาใครสนใจใครอยากจะเปลี่ยนเส้นสายอาชีพนะ แนวทางชีวิตนะ คิดว่าหน่องแชร์ไอเดียได้นะคะ ก็วันนี้ก็เลยแวะมาอัปเดตเนาะ วันนี้กลับมาเร็วเลิกเรียนเนี่ย เรียน เรียน เรียนทุกวันนะคะ เอ่อ หยุดแค่หนึ่งวันคือวันจันทร์ก็ ก็ต้องฝึก เพราะว่าในเรื่องของวิชาชีพในเรื่องของเอ่อการทำคิ้วเนี่ยมันต้องฝึกแล้วก็ฝึกฝึกฝึก เท่านั้นเพื่อที่จะได้ความชำนาญนะ แล้วก็ เรื่องการทำขนมหรือการลงสูตรขนมเนี่ยหน่องอาจจะหาเวลายากสักนิดนึงนะคะ ที่จะมาทำแล้วก็รวมถึงการขายขนมยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็เลยวันนี้เลยมาแวะส่งข่าวเนาะให้เพื่อนๆได้ทราบนะ ใครที่ตามหน่องในสูตรขนมเนี่ย ก็ ก็ดูสูตรเก่าๆเดิมๆในคลิปวิดีโอเก่าๆที่หน่องทำมานะคะ ตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็มีเยอะแยะนะ ใครสงสัยอะไรก็มาคอมเมนต์ถามในคลิปวิดีโอได้นะคะ หน่องก็เข้ามาใน YouTube อ่ะมันแจ้งเตือนหน่องก็เข้ามา ใครถามอะไรหน่องก็แวะเข้ามาตอบให้นะคะ ซึ่งเอ่อเราไม่กักอยู่แล้วนะ เราไม่เคยกักนะ คือมีอะไรก็อยากจะตอบอยากจะอธิบายนะ เพื่อนๆถามมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ วันนี้ก็แวะมาอัปเดตกันเท่านี้เนาะ เอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าแวะมาพูดคุยกันใหม่ มีอะไรหน่องจะมาเอ่อเล่าสู่กันฟัง ถือว่าเป็นการพูดคุยกันละกันเนาะ ได้พบปะเจอหน้ากัน ใครมีอะไรเอ่ออยากจะคุยส่วนตัวก็เข้าไปใน Facebook ได้นะคะ แล้วก็เอ่อถ้าใครอยากจะมีคำถามที่เป็นส่วนตัวก็สามารถส่งใน inbox นะ ใน Facebook ได้นะคะ เดี๋ยวหน่องจะแปะลิงก์นะคะ Facebook ส่วนตัวเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้หน่องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย